หลังจากบอร์ดค่าจ้างเคาะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำปี หกเจ็ด ทั่วประเทศสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งขึ้นตั้งแต่ สองถึงสิบหก บาทในแต่ละจังหวัดนะครับ ล่าสุดวันนี้ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย หรือว่า สสรท และสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ หรือ สรส ได้ทำจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลนะครับ เรื่องของการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยต้องเป็นธรรมแล้วก็ต้องเลี้ยงคนในครอบครัวได้ ตามหลักการสากลต้องเท่ากันทั้งประเทศนะครับ พร้อมกับเสนอให้มีมาตรการควบคุมราคาสินค้า สาระสำคัญของจดหมายเปิดผนึกสรุปว่าในการประชุมครม.ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ จะมีการพิจารณาปรับค่าจ้างขั้นต่ำนะครับ ซึ่งเป็นไปตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ ทั้งสองสมาพันธ์ก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยพิจารณาอย่างรอบคอบ ปรับค่าจ้างให้เป็นธรรมนะครับ ครอบคลุมผู้ใช้แรงงานทุกภาคส่วน โดยจะต้องเพียงพอต่อการเลี้ยงชีพของคนทำงาน และครอบครัวได้ถึง สาม คน ตามหลักการของปฏิญญาสากลขององค์การสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและหลักการขององค์การแรงงานระหว่างประเทศนะครับ โดยการปรับค่าจ้างขั้นต่ำต้องเท่ากันทั้งประเทศ ครอบคลุมแรงงานทุกภาคส่วน รวมไปถึงพนักงานและลูกจ้างของภาครัฐด้วย ซึ่งยังรับค่าจ้างต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่ำอีกนะครับ ทั้งสองสมาพันธ์เนี่ยไม่เห็นด้วยกับการกำหนดค่าจ้างให้แตกต่างกันตามระดับท้องถิ่น และรัฐบาลก็ควรจะกำหนดให้แต่ละสถานประกอบการจัดทำโดยให้ค่าจ้างขั้นต่ำเป็นค่าจ้างแรกเข้า แล้วก็ปรับค่าจ้างทุกปีตามค่าครองชีพและอัตราเงินเฟ้อ นอกจากปรับค่าจ้างแล้วทั้งสองสมาพันธ์ยังเสนอให้รัฐบาลควบคุมราคาสินค้าไม่ให้แพงเกินจริงด้วย เพราะว่าเพียงแค่มีข่าวว่าจะปรับขึ้นค่าแรงเนี่ยข้าวปลาอาหารก็ปรับขึ้นไปรอก่อนแล้วนะครับ เรื่องการปรับค่าจ้างขั้นต่ำทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับ